ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่าน ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับใน ความเดิมในตอนที่แล้วนะครับที่ได้พูดถึงว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับอบุลกีลาน นะครับที่ ท่านนั้นได้มีภรรยาในการครอบครองของท่านเนี่ย นะครับเกินกว่าสี่คน ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เลยบอกว่า ให้ ให้ให้ยึดเอาไว้นะครับสี่คนแล้วก็ฟารอก็ออกไปในส่วนที่เหลือ นะครับ ตรงนี้ เป็นสิ่งสิ่งที่ทำให้เห็นว่าในยุคการปกครองของ นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย คำสั่งใช้ที่ให้มีเพียงแค่สี่คนเนี่ยได้ถูกประทานลงมา ซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้นะครับ การมีภรรยาหลายคนไม่ว่าจะเป็น ศาสดาที่มาก่อน ศาสดานบีดาวูดที่เรารู้ศาสดานบีสุไลมานที่เราได้ทราบกัน นะครับว่าท่านเหล่านี้มีภรรยาหลักร้อยนะครับหลักสิบ นะครับเกินห้าสิบคน ทั้งสองท่านเนี้ยนะครับอยู่มีภรรยาเยอะนะครับแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยท่านพี่น้องครับมันไม่ได้เหมือนกัน นะครับไม่ได้เหมือนกัน งั้น ในยุคของพวกเราเนี่ยนะครับในเรื่องของทางด้านสังคมเนี่ย ศาสนาอนุญาตและเปิดไฟเขียวเอาไว้ ให้ได้ให้มีภรรยาได้เพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเกินจากนั้นเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องห้าม ใครที่มีเกินกว่าสี่คนอยู่แล้วก็ให้ฟาเราก็ให้ ให้แยกกับนางออกไปนะครับให้เงินทุนนางให้ทรัพย์กับนางแล้วก็ให้นางนั้นได้แยกออกไปให้คัดเหลือเพียงแค่สี่คนเท่านั้นที่เรานั้นจะได้ครอบครองและก็ดูแลสิทธิของนางทั้งสี่คน นะครับ ท่านพี่น้องครับ ในยุคท้ายเนี่ยสี่คนเนี่ยก็จะดูเหมือนกับว่ามันจะน้อยเกินไป เพราะว่าอาคิริซามานแล้วเนี่ยผู้หญิงจะมีปริมาณมากกว่าผู้ชายถึงห้าสิบต่อหนึ่งคนด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเมื่อเราดูสถิติผู้หญิงที่มีในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็จะพบว่าผู้หญิงนั้นนะครับมีมากกว่าผู้ชาย นะครับดังนั้นการมีมากกว่าผู้ชายเนี่ยความรับผิดชอบทางด้านสังคมเนี่ยผู้ชายจึงจำเป็นต้องมี งั้น ผู้หญิงที่จะมาเป็นภรรยาของเราจะมาอยู่ในใต้การปกครองของเราเนี่ยจะต้องได้รับเกียรติและจงต้องได้รับผ่านการแต่งงานมาทั้งหมดเลย งั้น การแต่งงานเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมี สินสอดที่จะมอบให้กับนางซึ่งเป็นสิ่งที่อัลกุรอานนั้นได้บอกเอาไว้วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่า อัลกุรอานนั้นได้บอกว่าให้มอบ สินสอดหรือว่ากำนันให้กับภรรยา นะครับที่เรานั้นไปตกแต่งมาอยู่ในครอบครัวเราอยู่ในการปกครองของเรานะครับอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอาตุน นิซา อะศะดุกาติฮินนะนิฮละ فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยได้ ได้ใช้ให้ผู้ชายเนี่ยนำ นำสินสอดเนี่ยมามอบเอาไว้ นะครับ ในอายะเนี่ย ได้ถูกประทานลงมานะครับโดยมีเรื่องเกิดขึ้น นะครับว่า ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะ เอาสินสอดของผู้หญิงเนี่ยไปใช้ได้หรือไม่ อ่านี่เป็นประเด็น นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าสินสอดเนี่ยนะครับ อ่าเป็นสิ่งซึ่งที่นำมามอบให้กับผู้หญิง เป็นของกำนันไว้ให้กับนางให้นางพอใจเป็นการให้เกียรตินางณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการเรียกสินสอดกันนะครับอ่าอย่างละสิบบ้างอย่างละห้าบ้างนะครับเงิน ห้าหมื่น ทองห้าบาทนะครับเงินอย่างละสิบก็คือเงินสิบหมื่นทองสิบบาทลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความพอใจที่ผู้ชายนั้นจะมอบให้กับผู้หญิงนะครับแต่ศาสนาเนี่ยส่งเสริมให้มีการให้หรือมีการมอบนะครับสินสอดให้แก่กันและกัน นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อเป็นการแสดงออกให้เห็นว่า นะครับเราเนี่ยมีกำลังในการที่จะดูแล นะครับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าเรานั้นได้ แสดงออกถึงความ มั่นอกมั่นใจในการที่จะเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้ทำให้พ่อแม่ของนางเนี่ยนะครับอ พออกพอใจตามเราไปด้วยถ้ามีน้องลองดูนะครับว่า ผู้หญิงคนหนึ่งหรือสาวมุบา มุบากเราะห์เนี่ยก็คือสาวพรหมจรรย์เนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยจะมีการปกครองนางจะได้รับสิทธิการดูแลการปกครองจากผู้เป็นพ่อ การที่เรานั้นจะไปเอาลูกสาวเขามาดูแล นะครับก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากผู้เป็นพ่อเสียก่อน เพราะเมื่อเราทำการแต่งงานแล้วตราบที่เราพูดว่ากอบิลตัวฉันรับการแต่งงานนี้นะครับผู้หญิงคนนั้นจะตกเป็นการดูแลของเราทันทีจะตกมาไปอยู่ในใกล้การปกครองและการดูแลของเราทันทีดังนั้นการเปลี่ยนมือหรือว่าการเปลี่ยนผู้ปกครองเนี่ยนะครับเราก็ต้องแสดงออกถึงความ มั่นอกมั่นใจนะครับแล้วก็แสดงออกถึงความพอใจให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของของ ภรรยาของเรานี่ได้เห็นนะครับว่าเรานั้นพยายามเต็มที่ในการที่จะเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลนางนะครับนั้นเรื่องของการให้สินสอดทองมั่นเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งที่ สร้างความพอใจให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแสดงออกเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความ น้ำใจน้ำจิตน้ำใจในการที่จะมีให้ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อสินสอด ถูกมอบให้กับอิสตรีหรือว่าสมมอบให้กับผู้หญิงแล้วเนี่ยสินสอดเนี่ยจะเป็นของของนางดังนั้น เราในฐานะสามีนะครับจะไปใช้ทรัพย์สินที่เป็นสินสอดเนี่ย ต้องได้รับการอนุญาตจาก เจ้าของเขาเสียก่อนนะครับอ่างั้นเงินที่เป็นสินสอด ไม่ว่าจะเป็นทองที่เป็นสินสอด การที่ผู้ชายจะเอามาใช้เนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตจากผู้หญิงซะก่อนนะครับ อ่า เพราะว่า บรรดา สามีหลายคนเนี่ยนะครับก็ แสดงแสดงความไม่พอใจในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยนะครับสามีเนี่ยไม่พอใจที่ภรรยานั้นนำสินสอดไปใช้โดยที่ พวกเขาเนี่ย นะครับไม่ได้อนุญาตอันนี้เข้าใจผิดแล้ว นะครับ เงินที่เรามอบให้กับผู้หญิงนี่เป็นของผู้หญิงแล้ว นะครับมอบสินสอดนี่เป็นเป็นเป็นของผู้หญิงดังนั้นผู้หญิงจะเอาไปใช้ในการที่จะเอาไปใช้จ่ายด้วยวิธีใดเนี่ยก็เป็นสิทธิของนางแล้ว อืม อืมนะครับ ในมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานในตอนนี้เนี่ยได้บอกว่าบรรดา นะครับอัลลอฮ์ทรงอนุญาต นะครับ อิซนแล้วก็ตัรฎอพอใจ กับบรรดาผู้หญิงนะครับที่เมื่อนางนั้นได้มอบ สินสอดให้กับสามีนั้นไปใช้สอยเพื่อจุนเจือครอบครัว แต่ในยุคยาฮิลียะห์ นะครับอาดุลอาญาฮิลียะห์นั้นบรรดาสามีต่างปฏิเสธและแสดงความไม่พอใจ อ่า นะครับ เรื่องมันก็เกิดขึ้นนะครับ มีสองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือหนึ่ง การแต่งงานในในในระดับชนชั้นเดียวกัน นะครับคนในนครมักกะเนี่ยสายตระกูลที่มีเกียรติกับสายตระกูลที่มีเกียรติเนี่ยเขาก็จะ จับเหมือนกับว่าแต่งงานด้วยกันนะครับการแต่งงานด้วยกันเนี่ยการมอบสินสอดทองมั่นเนี่ยนะครับ ให้กับฝ่ายหญิงไปแล้วเนี่ยนะครับผู้ชายยังเข้าใจว่าเงินที่มอบให้นั้นยังเป็นสิทธิของเขาอยู่เพราะเขานั้นครอบครองผู้หญิง งั้นทรัพย์สินที่ผู้หญิงมีเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะครอบครองด้วยนะครับนี่ยาฮิลียะห์คิดอย่างนี้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับผู้ชายเกิดความไม่พอใจที่ผู้หญิงเอาสินสอดมาใช้จ่ายในครอบครัว อ่ามีอีกกรณีหนึ่งเช่นกันงั้นทั้งสองกรณีนี้นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจึงได้ประทานอายะห์อัลกุรอานที่ได้กล่าวนี้ลงมานะครับว่าการมอบสินสอดทองมั่นให้กับผู้หญิงนะครับในกรณีที่ผู้หญิงพอใจในการที่จะเอาสินสอดนี้เข้ามาซื้อเข้ามาจับจ่ายเข้ามาจุนเจือครอบครัว นางพอใจไม่ได้ไปบังคับ ไม่ได้ไปบอกว่าเธอเอาสินสอดมาซื้อข้าวกินหน่อย อย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปบังคับเขาเราไม่ได้ไปใช้เขาแต่นางเนี่ยพอใจเองที่จะไปซื้อเอาเงินสินสอดเนี่ยไปซื้อ นะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่มมาใช้ตรงนี้นะครับทำให้เกิดความพอใจในตัวนางเนี่ยถ้านางพอใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็บอกว่าเป็นที่อนุญาตเป็นที่อนุมัติ นะครับ ไม่ใช่ว่าผู้ชายเนี่ยจะมาระวัง รักแต่หน้าตาของตัวเองนะครับเพราะยาฮิลียะห์เนี่ยเขาจะดูถูกกันถ้าหากว่าผู้ชายคนใดไปเอาสตังค์หรือว่าไปเอาเงินที่เป็นสินสอดทองมั่นเนี่ยมาใช้จ่ายในครอบครัวเขาจะเกทับกันอย่าง อ่าอย่างเมามันแหละนะครับก็จะตำหนิกันจะ ข่มกันนะครับในบรรดาบุรุษเพศว่าเออมึงไปเอาเมียไปเอาตังเมียมาใช้ไปเอาตังภรรยามาใช้เขาจะดูถูกกันนะครับแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ส่งอายะนี้ลงมาเพื่อเป็นการบอกว่าหากว่านางนั้นพอใจแล้วในการที่จะนำทรัพย์สินมาจุนเจือครอบครัวศาสนาก็อนุญาตในการที่จะทำอย่าได้เข้าใจผิดว่าศาสนานั้นจะเข้มงวดหรือว่าจะหกหวงนะครับถ้าหากว่านางนั้นพอใจแน่นอนก็เป็นที่อนุมัติหรือเป็นที่อนุญาตอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมา ทราบถึง ปริมาณนะครับปริมาณที่ สินสอดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กระทำให้เห็นหรือบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ปฏิบัติเอาไว้หรือว่าได้มอบให้กับภรรยาของพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้เพื่อเป็นตัวอย่างในการที่จะมากำหนดนะครับหรือว่าเป็นตัวอย่างในการที่จะให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยได้มอบ สินสอดหรือว่ามหัดเนี่ยนะครับให้กับ บรรดา สตรีที่เขานั้นพอใจแล้วก็ทำการไปสู่ขอนางอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมาติดตามกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.